สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ ANCOR Insight นะครับ Podcast episode ใหม่ของ
ค่ะ
ANCOR นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแนนนะครับRecruitment
ค่ะ
Consultant ของเรานะครับ
ค่ะ
จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของคนบุคลิกลักษณะต่างๆนะครับ
อือหือ
จะทำงานร่วมกันได้ยังไงบ้างครับ อยากให้คุณแนนแนะนำตัวและช่วยเล่าเกี่ยวกับ
ค่ะ
Character Type แต่ละแบบให้หน่อยครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งเนาะชื่อแนนนะคะ ก็คือเป็น Recruitment Consultant ของ ANCOR เนาะในส่วนของ ES นะคะ ค่ะ วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นเนาะเราจะมาพูดกันถึง Character Type เนาะอย่างแรกเลยก็คือในพฤติกรรมของการทำงานนะคะ เราสามารถแบ่ง Character Type เนี่ยออกเป็นภาพใหญ่ๆ ได้ 4 แบบนะคะ ตาม DISC Model ก็คือโมเดลในรูปแบบของทางด้านจิตวิทยาเนาะที่ใช้วัดพฤติกรรมในด้านของการทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเภทไหนในการทำงาน DISC Model เนี่ยจะสามารถวัดพฤติกรรมของคุณนะคะออกมาเป็น 4 แบบ อย่างแรกเลยก็คือ D นะคะ Dominance I Influence นะคะ แล้วก็ S Steadiness ตัวสุดท้ายคือ C นะคะ Components ซึ่งทั้ง 4 แบบนี้ก็จะมี Character Type ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ครับ แล้วไอตัว Character Type แต่ละแบบเนี่ยครับผมมันมีข้อดีข้อเสียไงบ้างครับ
อือฮึ ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาพูดถึง type แรกก่อนเนาะ type D เนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบความท้าทาย จะเน้นผลลัพธ์มากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ชอบทำอะไรอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็จะไม่ชอบการบังคับ ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ เป็นคนที่เด็ดขาด มีความตรงไปตรงมาเนาะ ชอบการแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะชอบมุ่งไปที่ความสำเร็จเป็นต้น ข้อเสียมันก็มีนะคะ ข้อเสียของคนไทยเนี่ยก็คือบางครั้งก็จะเกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ โดยที่อาจจะยังไม่ได้คิดให้รอบคอบหรือไตร่ตรองไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนของคนไทยดีก็ว่าได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเนาะยึดติดกับความคิดของตัวเอง จะทำให้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟังใคร อันนี้บางทีมันก็ถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะบางทีคนอื่นอาจจะมีข้อเสนอแนะ หรือว่าเตือนอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่ว่าคนไทยดีมักจะยึดติดกับความคิดของตัวเองเป็นหลักก็เลยทำให้พลาดตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็คน type ที่2เนาะมาพูดถึง type I นะคะ type I เนี่ยจะมีความกระตือรือร้นสูงเนาะในการทำงานมีพลังงานเยอะชอบพบปะผู้คนเป็นประมาณ extrovert ก็คือจะชอบเข้าสังคม ชอบการทำงานเป็นทีม ชอบอยู่กับกลุ่มใหญ่ๆเนาะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย แล้วก็ทักษะที่สำคัญของคน type I เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบมีความคิดสร้างสรรค์ create สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา อันนี้จะเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนของคน type I เลยนะคะ แล้วก็จะชอบความสนุกสนานชอบสร้างเสียงหัวเราะเนาะอย่างเช่นอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ย type I ก็จะเป็นคนที่แบบเป็นคนพูด topic ขึ้นมาแล้วก็แบบชวนคนนู้นคนนี้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้อเสียของคน type I เนี่ยก็คือ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจนเกินไปอะค่ะทำให้บางทีเนาะในการเข้าหา type อื่นๆอย่างเงี้ยบางที type อื่นๆเขาอาจจะไม่ได้แบบมีบุคลิกเหมือน type I ก็คืออาจจะแบบพูดไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบางที type I เข้าไปพูดคุยมากจนเกินไปอาจจะทำให้บุคคล type อื่นเนี่ยรู้สึกเกิดความรำคาญได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบคุยเยอะจนเกินไปทำให้งานของตัวเองไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อเสียของคน type I นะคะต่อไปเป็นบุคคลที่มีลักษณะแบบ type S นะคะ type S เนี่ยจะเป็นคนที่ใจเย็นเนาะอบอุ่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความอดทนแล้วก็เป็นผู้รับฟังที่ดีนะคะอันนี้คือทักษะสำคัญของคนที่เป็น type S เลยเนาะแล้วก็ type S เนี่ยค่ะเขาจะนิยมอยู่ใน safe zone ของตัวเองเป็นคนที่ชอบทำงานในกลุ่มเล็กๆไม่ชอบทำงานกลุ่มใหญ่อย่างที่บอกก็คือ type S นะคะจะเป็นสาย support จะคอยอยู่ backup ข้างหลังของทุกๆคนเนาะจะคอยสังเกตดูว่าแต่ละคนทำอะไรยังไงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นก่อนเนาะไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบชวนขัดแย้งเมื่อเจอสถานการณ์ที่ชวนขัดแย้งเนี่ย type S จะหลบออกมาจะไม่ใช่เป็นสายปะทะกับ type อื่นๆจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงกระทันหันจะไม่ชอบการถูกบังคับไม่ชอบที่จะต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่มันเร่งด่วนเนาะเพราะจะทำให้รู้สึกอึดอัดและก็กดดันจนเกินไปนะคะข้อเสียของบุคคล type S เนี่ยในบางทีอาจจะพูดไม่ทันคนอื่นหรือว่าในการที่แสดงความคิดเห็นในห้องประชุมอะไรเงี้ย type S จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่โดยส่วนมากแล้ว type S เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นคนที่แบบเรื่อยๆหรือชิลๆเนาะภาษาที่เราชอบใช้กันแต่จริงๆคือไม่ได้มีอะไรคืองานเราสามารถทำเป็นขั้นเป็นตอนได้เพียงแต่ว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะของคน type S แค่นั้นเองนะคะโอเคค่ะต่อไปจะเป็นบุคลิกแบบ type C นะคะ type C เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นคนที่แบบชอบทำงานคนเดียวเก็บตัวจะคล้ายๆ type S เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คล้ายทั้งหมดจะชอบทำงานกับคนหมู่น้อยอันนี้จะคล้ายๆ type S เนาะแล้วก็จะมีความที่แบบชอบได้รับความอิสระในการทำงานไม่ชอบกฎเกณฑ์ชอบถูกบังคับเนาะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเน้นความถูกต้องต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนถึงจะลงมือทำในสิ่งนั้นๆถ้าข้อมูลไม่ชัดเจนจะไม่ทำมีแบบแผนมีความรอบคอบช่างสังเกตเหมือน type S เนาะแล้วก็เป็นคนมีเหตุผลจะเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆส่วนข้อเสียของ type C เนี่ยเพื่อนร่วมงานเราอาจจะมองว่าเป็นคนที่แบบจู้จี้จุกจิกเนื่องจากเขาต้องการรายละเอียดที่ชัดเจนขั้นตอนที่ต้องเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าพูดในเรื่องของการมอบหมายงานให้คนแต่ละประเภทเนี่ยครับมันมีวิธีหรือรูปแบบในการมอบหมายงานให้คนแต่ละกลุ่มเนี่ยยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ type D กันก่อนเนาะเวลาจะมอบหมายงานให้คน type D เนี่ยจะต้องพูดหรือสื่อสารให้ตรงประเด็นพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ยืดเยื้อนะคะไม่พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าคนที่เป็น type D เนี่ยมักจะไม่ชอบเนาะแล้วก็การมอบหมายงานให้คน type D เนี่ยจะต้องมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ไม่ต้องไปใส่ใจในรายละเอียดว่าคุณจะต้องทำ1 2 3 4เพียงแต่คุณโยนโจทย์มาแล้วคุณต้องการผลลัพธ์ยังไงเนี่ยคน type D สามารถทำให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องสน process แล้วก็ในการจูงใจคน type D เนี่ยในการทำงานเนาะจะต้องสร้างความท้าทายในงานหรือว่าสร้างบรรยากาศที่มันเป็นการแข่งขันเนาะเนื่องจากคน type D เนี่ยชอบการแข่งขันแล้วก็ ชอบอิสระในการทำงานนะคะถ้าสมมติว่าเป็นงานที่จะต้องมีการแข่งขันหรือว่าที่เป็นงานที่มีความท้าทายมากๆคน type D เนี่ยมักจะชอบต่อไปเนาะคน type แบบ I นะคะการมอบหมายงานให้คน type I จะต้องมอบหมายงานที่แบบจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองได้อย่างเต็มที่ได้คิดอะไรใหม่ๆตลอดเวลาประมาณนี้ค่ะสำหรับคน type I เนาะแล้วก็คน type S เนี่ยควรใช้คำพูดที่แบบ soft แคร์ใช้คำนี้ละกันแคร์คน type S นิดนึงเพราะว่าคน type S ส่วนมากจะเป็นคนที่แบบ sensitive พูดอย่างนี้ก็ได้เนาะใช่แล้วก็การที่มอบหมายงานให้ type S เนี่ยบางทีถ้าเป็นงานที่แบบเขาต้องทำคนเดียวหรือว่าทำกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะชอบเขาจะถนัดแต่ว่าถ้าทำงานกับกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดเนาะด้วยลักษณะของ type ของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ชอบอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆอยู่แล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ถ้าแบบจะต้องประสานงานหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมอบหมายงานให้เขาแบบประสานงานแค่แบบคนหรือ2คนหรือถ้าทางที่ดีเลยให้เขาแบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคือจะต้องมอบหมายงานที่เป็นชิ้นเดียวที่เขาสามารถทำได้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นคนแบบ type C นะคะคน type C เนี่ยก็คือเขาจะชอบงานที่แบบจะต้องใช้ทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการรวบรวมข้อมูลเยอะๆตรงไปตรงมาเนาะแบบมีขั้นตอนชัดเจนถ้าไม่ได้ข้อมูลครบอย่างเงี้ย type C จะไม่ค่อยชอบทำเพราะฉะนั้นงานที่ type C ได้เนี่ยจะต้องเป็นการรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้แบบหาข้อมูล search หาข้อมูลอย่างเงี้ยจะเป็นงานที่ type C ชอบนะคะ
แล้วก็ถ้าพูดถึงประโยชน์ของ DISC Model เนี่ยครับ
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างครับผม
โอเคขอแบ่งเป็น2แง่มุมแล้วกันเนาะอย่างแง่มุมแรกแง่มุมของพนักงานนะคะก็คือจะได้ เรียนรู้เนาะในจุดเด่นจุดด้อยลักษณะนิสัยของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเนาะก็เหมือน การที่เราจะได้ทำความรู้จักตัวตนของเพื่อนร่วมทีมของเราว่าแต่ละคนไทป์ไหนมีลักษณะนิสัยใจคอยังไงเราจะได้เข้าหาเขาถูกนอกจากเราจะรู้จักตัวตนของเพื่อนแล้วที่สำคัญเลยคือเราก็ต้องสามารถยอมรับกันและกันได้ว่าแต่ละคนก็คือต่างคนต่างบุคลิกในทีมหนึ่งอาจจะมี 4-5 คนอย่างเงี้ยค่ะบุคลิกมันก็แตกต่างกันไปเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจเพื่อนร่วมทีมว่าเราควรจะเข้าหาแต่ละคนยังไงไม่ใช่ เหมือนเอาความถนัดของเราไปใส่ความถนัดของคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะอันนี้เราจะได้เข้าใจเพื่อนๆว่าควรทำยังไงถึงจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขสนุกสนานในการทำงานนะคะแล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งของทาง HR เนาะ HR สามารถใช้DISC Model เนี่ยในการบริหารดูแลพนักงานได้เพิ่มศักยภาพให้พนักงานแล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากรในองค์กรได้เนาะเพราะว่าเมื่อ HR เนี่ยรู้จักจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนของพนักงานของแต่ละคนแล้วเนาะก็สามารถดึงจุดแข็งนั้นนะมาใช้หรือว่าพัฒนาต่อได้หรือว่าพนักงานคนไหนมีจุดอ่อนตรงด้านไหนอย่างเงี้ยก็สามารถให้เขาไปเข้าคอร์สเนาะอบรมหรือว่าพัฒนาทักษะด้านที่เขาด้อยเพิ่มเติมได้
ครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับคำถามข้อสุดท้ายอยากให้คุณแนนกล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับไอตัว
ค่ะ
DISC Model เนี่ยครับสักหน่อยครับผม
ได้ค่ะก็ขอกล่าวสรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะการทำงานร่วมกันกับหลายๆคนนะคะก็จะมี ความที่แบบแตกต่างกันออกไปในแต่ character type เนาะของบุคคลนั้นๆนะคะ การที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนเนาะร่วมกันผ่าน DISC Model เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจในการกระทำแต่ละอย่างของกันและกัน เมื่อเรารู้นิสัยว่าเพื่อนร่วมงานคนไหนเป็นยังไงมีพื้นฐานยังไงนะคะ ก็จะทำให้เรายอมรับและก็เปิดใจกับการกระทำของคนอื่นได้มากขึ้นเนาะความขัดแย้งในทีมก็จะลดน้อยลงนะคะ เกิดการทำงานที่เป็นทีมมากยิ่งขึ้น ในส่วนของหัวหน้างานและกันเนาะในการมอบหมายงานให้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าได้รู้ถึงลักษณะที่แตกต่างกันไป จะได้นำมา ประยุกต์ใช้ในการมอบหมายงานให้แต่ละคนได้ถูกต้องเนาะจะมีคำกล่าวหนึ่งเนาะ put the right man on the right job in the right way and the right place at the right time ค่ะ
ครับผมก็ถือว่า เพื่อนร่วมงานเองเนี่ยก็ได้เปิดใจเข้าใจกับคนต่างประเภทมากขึ้นเป็นประโยชน์กับผู้ฟังมากจะได้โอเคไปสำรวจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนประเภทไหนหัวหน้างานเองก็ได้ไปสำรวจลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานครับผม
ใช่ ใช่ เดี๋ยว ขออนุญาตเสริมนิดนึงเนาะก็คือ DISC Model เนี่ยสามารถไปลองทำได้ มันจะมีเป็นแบบทดสอบเนาะสามารถ search ใน Google ได้เลยว่า DISC Model อะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
สามารถไปลองทำได้เลย เราจะได้รู้ว่าเราเป็น type ไหน
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแนนมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ